กราบสวัสดีพี่น้องกราบสวัสดีอาอาป่าลุงบดสุขุสุบุคคล เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างๆประเทศ มื้อนี้ก็บ่าวใจเพิ่นสิมาเอาหมักม่วงพี่น้อง ไปให้ผู้สาวกินพี่น้องมื้อนี้ก็ ก็มารอลุ้นรอชมว่าสิแม่นไผผู้สาวเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็บ่อยากรอจากสาวโพสีพี่น้องเพิ่นก็อยากหยอก <laughs> อยากหยอกผู้ใหม่อีกพี่น้องเอ้ย อ่า ก็เลยพาเพิ่นมา มะม่วงก็บ่อยากดกปานใดปีนพี่น้องปีนพอได้กินมะม่วงนี่แหละพี่น้องเป็นมะม่วงปุ้ม บ้านบ่าวเบ็ดเอิ้นมะม่วงปุ้มพี่น้อง แต่ว่าบ้านแม่น้องเล็กเอิ้นมะม่วงต้นเอิ้นบ่คือกันพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณอามาปาลุงสุขุสุคุณเด้อ
ให้มากัด พอแล้วมั้ง
เอามันพอกินได้ ผู้สาวบ่อิ่มผู้สาวบ่พอใจได้ ว้ายมันบ่ยาเด้แต่กินข้าวบ่อิ่มจะยังบ่ยา เขาก็อยากอิ่มแต่ว่า นี่นะนี่เอาเริ่มนี่นะนี่นะนี่ อยู่ไฮ่อยู่หน้าป้าลุงเลย อยู่โคกอยู่ป่า เป็ดตัวนี้แบบเป็ดนักเลงป้าลุง อยากตีแต่คนน่ะนี่นะนี่นี่ถ้ามันตีบ่เบนบ่เบนก็สิจัดแต่ตามคำคอได้นี่นะ น่า ไหลแหบเล็กน้อยไหลแหบน้องแวกจนแวกจนน้องแวกจนหายปลาลุงเลย ทางไหน พ่อบ่ <laughs> ทรงผมมันนะโอ้ยอุกอ่างกำเด้ยาเอ้ยทรงผมเจ้านะ <laughs> คนบ้านป่าพาดอนบ่ได้พ่อบ้านพ่อเมือง แม้แต่ผู้สาวก็บ่ได้พ่อปลาลุงเลย คันเขามาแย่ไข่มดแดงบ่ว่าเอิบเอิบจะเกาอยู่ เมื่อวานเขามาแย่ไข่มดแดงกัน ให้แมวมาคบหมองตัดมันก็บ่ได้ว่าอันใดเมื่อวานบอกให้ไปไล่ไปไล่ก็บ่ไปปะลุง ย่านผู้หญิงว่าซั่นโอ้ยแล้วกันแล้วกันกันนั่นปะปะลุงไป เบิ่งผสมว่าสิไปกินอยู่ไสเนาะปะลุงเนาะ ผู้สาวคนใหม่เพิ่นสิแม่นไผไปลุ้นไปชมกันนำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เข้ามาฮอดบ้านนะพี่น้องกำลังตำแจ่วหวาน ไปปาดพัวอยู่ห้องน้ำหมดแล้วรอถ่าเจ้าหน้าผู้สาวก็มาแหละ อย่าไปอายเด้อกินน้ำผู้สาวนวลโลด อาจิมบับจิมบับ <laughs> อาจำบะจำบะแล้ว ไม่ต้องอายดอก
มึงไปซิมครับมันสิแซ่บบ่เนี่ย
เออข้าวคั่วลงซะก่อนอย่างซิม ใส่ข้าวคั่วลงไปน้ำปลาร้าพี่น้อง อีกลงไปอีก เวลาสาวเป็นคนที่สุกินมัน พี่น้องผู้สาวมากเลย อาด หัวไปเอาปลาว่านได้หลายบ่ อ่าพี่น้องเอ้ย มะม่วง เป็นมะม่วงต้นบ่มีมะม่วงซอพี่น้อง มาพี่น้องมามามาจวดจวดยามเที่ยงพี่น้อง เอามาแม่ผู้สาว <laughs>
เออรู้สึกอายแล้วไป
เออว่าสิอายพี่สังโอ้ยถือเป็นกันเองแล้วนะสิอายพี่สัง กินนั่นแหละอายพี่สัง สบายดีก็หนึ่งก็ยังว่าไป
เจ้าอันไว้
อ่านแล้ว
มาก็เป็นได้แบบนี้ ทำบุญกับไพ่จังสิว่าเป็น
อืมสบายดีสื่อนี่แหละว่ากันดิ
สบายดีแต่ก็
อืม เนี่ย
สบายดี
โดยโดยโดยไปไปเข้าเข้าพลอยสายเอ้ย
เป็น
เพนด้าพลอยสายเข้ามากินนะ
มันครับน้อย
สบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านสมงสวดมามากินสมพี่น้องมื้อนี้ มีทั้งสาวเพียงแล้วก็ เบาใจพี่น้องแล้วก็ร้านแต่ว่าท่านก็มาพี่น้องมาพี่น้องมามาจวดจวดพี่น้อง มีดก็มาดวงเดียวนั่น
ดับมัน
แบบเดิมไปกินน้ำ
กินน้ำอีกเลย
เจ็บคอก็มือนึง กินน้ำ
นางฟ้าน้ำให้ไว้สาวเพียงกินน้ำ น้ำเที่ยงพี่น้องไปลุง มาเด้อพระสุขุสุคนสมงสุบอน คักขนาดพี่น้อง
สบายดี
มาบัดมาครบแล้วตั้งแต่ผู้หนึ่งปลาลุงเลยพอท่านออกมาจากบอด
ยับ
นี่เด็กมามากินแล้วเห็นว่าสบายดี เขาเห็นกับเด็กก็มู จะบอก
แซ่บลิ้น
มาทำป่าบ้านนี่นะ
หืม
จ้ะ
แซ่บบ่ไปกินปลาวัน
หิวข้าว
เอาไม่ได้บ่หิว
ของโยงป่าเขาก็ยังทำ ทำไปลงเขาปิ้งกินไหนกินไหม
โห เดี๋ยวไปกินกัน
ยังเป็นเนาะ
ขอตัวขอไปเลยจ้ะลุงเลย โอ้ยเบาใจบุปากบ่ติงปะลุง ว่าสั่นง่อยๆอยู่ ตัวนั้นนึง แซ่บบ่มองเบาใจ
ทำไป
ตามเจ้ามาแล้ว
ชม
สมมาซะ เรียกว่าหวาน
หมูสุกไหม
หืม
หมูสุก
อืม
ไม่ ทำมุง
เบิ่งเบาใจกินบ่ เบาใจกับบ่ปาก <laughs>
จะไปใส่แต่ละมือคือไม่ค่อยเห็นจับ
มือเช้าเพียงเพิ่นมาแบบงามเลยพี่น้องแต่งโตเต็มที่เลยมือ
อืมงาม
งามหน้าขาวเปิ้นเวินอยู่เบาใจก็ยังบ่ปากบ่ตีงอยู่
งามมันเหรอ วันนี้งามก้อนนี้
เออ
ไปหาผู้เบา ผู้เบาก็บ่มีบ้านนะอึดผู้เบา
โอ้ยแม่นเลย เอาโลดนั่งเอาโลด
ยังไม่ได้
อืม
แค่บอก
อืม แจ่วหวานปลาลุงเลย <coughs> ทั้งสมทั้งเผ็ด อืม แซ่บบ่สะเพียง
บางเขา บางเขาทายให้เขาจะเห็น
เออมันค่อยได้ตามเขาว่าคันตามมักพริกบ่แลกนะ บ่ได้ขาดองเขา แต่ขาดองบ่แพง หมูได้ห้าสิบล้านแต่ก็ได้สิบห้าล้าน บัดนั้นจนขาดครึ่งเลยเด้อบัดสะเพียงเอาจนหมุนอีเละแล้วบัด ไม่ได้ขาดองห้าสิบล้าน
เอาร้อยล้านยัง
ปาด พังเอาเด้อปลาลุงก็จะได้ร้อยล้านเพิ่นว่าพี่น้อง
ไม่เอาเอาเอาเบิร์ดห้าร้อยล้าน ตรงตรงตรงล้าน
ร้อยล้านเพิ่นว่าโป้งล้านหนึ่งเพิ่นว่าพี่น้องโป้งอยู่ สามพัน บาท หลังจาก สามแสน บาทโป้งอยู่ สามพัน บาทพี่น้อง คันเบาใจเด้อซะ
เอินกระดองตั้งแพงเอินตรงล้านเดียว
เอิ้นขาดองแพงนี่ซื้อเพิ่นว่า แต่ว่าเอา เอาล้านเดียว ล้านเดียวก็ สามพัน บาทปะลุงเพราะว่าเป็นเงินกีบเนาะทั้งนี้ สีตัวเลขหลายแต่ว่าจำนวนก็ ก็หลายปะลุง เราจะว่าอะไรเพราะว่า ความหมายคือว่าตัวเลขหลายแต่ว่าจำนวนเงินนี่
โอ้คุณเกลือขอด้วยนะ
สิมาไล่เรียงกับเงินบาทมันสิน้อยพี่น้อง
ตดเด้อตกเด้อบ่เป็นตดดอก
เอาตดละบัด
ตายเยอะสุด
มีแต่รองเจ้าบ่บัด
แบบบ่มีงานดอก
กับไผบัด
ยังบ่มี
<laughs> ยังบ่มี เขาเห็นอยู่เจ้าไปติดงานดองโอ้ยว่าสิได้บ่ได้อยู่นำเนาะ
งานดอกจะเต้นแล้ว
เออเนี่ยแล้วเนี่ยมันม่วน
บ่เป็นบ่เป็นเมาเบียร์ได้เมาในตะเวน ไปกินเบียร์มันก็เลยบ่ได้เมา กินในตะเวนหลายๆ
เมาในใจเว้น
เคยมีบ่
เออพอในตะเวนตะเวนมันก็สิมันมัน มีตะวันพี่น้องมันก็จะมันมันกินหนึ่งหลายก็สิเมาวินหัว เพราะว่าสาวเพียงเพิ่นวินหัวแล้วเพิ่นได้ทีเลยพี่น้องเพิ่นก็สไตล์แอลพี่น้องบัด บ่เบนเห็นในคลิปเพิ่น เอ้าสาวเพียงขึ้นแล้วว่ะ
ปีที่แล้ว
เพิ่นส่วนอยู่ว่า ว่ามีงานดองแล้วบัดมื้อน่ะบัดมื้อปะลุง เอากินหลายๆลงใจกินกับผู้สาวต้องกินหลายๆเออ
อืม งานก็อีกไหม อืม
เออ
บ่เว้าถึงทำบ้าง
อืม มันบอกว่าไปสั่งนะผู้สาวอ่ะ
ทำบ้าง
อีกเนาะ
อ่ากินกันนั่ง ไปสิกินไว้แท้
เออบ่ไหวจะไหวแล้วหยับใจหยับใจหยับใจเห็นยังบ่เว้าน้ำบ่อยเลย
อืม น่ะพักเอานี้สาวเพียง
อิ่มเลย
สาวเพียงว่าบ่เว้าน้ำไผ่พี่น้องเบาใจนะกินสมอย่างเดียวซะ
ชอบมากพอดี
มักพริกยั่วๆจ้า
น่าเบิดหมากเลยสาวเพียง <laughs> เป็นอะไร รสชาติ
หวาน
นี่เดี๋ยวสิโลดลงใจ
มันบัดชอบมากเลย
นี่เขาเรียกว่ายั่วยั่ว
อืม
นี่เขาหน่อยยั่วปลาลุงนี่นวล
ยังมักพริกอยู่แล้ว
อ่าขึ้นสมองเลย อ่าน ผมคืนจำด้วยฮะ
เออเผ็ด
เผ็ดโอ้ธรรมดาเรื่องพริกเผ็ด ยังนอนบ่
ยำมาเลย ยำมาเลยแตกตับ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 มันอะไรมันนอน
เนี่ย ยำบ่เลย บนน่ะสาวเพียงว่ายำนอนมันพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า มัน อืม
อันนี้ใส่เด็กม่วงมันจังบอกท้อง
เขาบอกบ่
เขาหรือเปล่า
กินหลับ เอาในหมักม่วงพี่น้องเพิ่นว่าใส่หูจังบ่เจ็บท้องหมดว่าพี่น้องเอ้ย เอามาฮอดนี่ก็สมมาพระควรแล้วพี่น้องก็พบพ้อกันได้ในคลิปหน้าที่ที่เขามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวเบนเด้อเพื่อเป็นกำลังสู้ๆต่อไปก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณ
ไปเงินอยู่บน
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะที่เขามาติดตามรับชม พบพ้อกันในคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง
สบายดี